Food Present ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดสวนหลวงนะคะ ก่อนหน้านี้ร้านเนี้ยเคยแบบกินมาตั้งนานมากแล้วแบบเท่าที่แบบตั้งแต่จำความได้เลยคือเด็กมากอะ่ะ ก็ไปกินมาอยู่แถวหลังมาบุญคลองพ่อคุณพ่อพาไป แล้วก็อยู่ดีๆ แบบตรงนั้นมันปิดไปร้านมันก็เลยต้องแบบปิด แล้วนี่ก็เลยแบบน้องชายกลับมาหาเจออีกครั้งว่าร้านมันอยู่ไหนวันนี้เราก็เลยตามไปกินกัน เหมือนเดิมเดะอันเนี้ยเป็นแบบ Family Run คือพ่อแม่พี่น้องแบบพี่น้องกี่คนแบบมาช่วยกันทำหมดเลยเสิร์ฟทำนู่นทำนี่เขาก็ยังจำเราได้นะ แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่ต้องสั่งเวลาไปที่เนี่ยก็คือเส้นเล็กแห้ง แล้วก็ที่เนี่ยชามละปกติชามละสี่สี่สิบบาท ถ้าพิเศษเนี่ยห้าสิบแล้วคือไม่รู้ว่าไปกินปีกห่านขาห่านขาเป็ดอะไรอย่างเงี้ยที่อื่นราคาหม้อละแบบสองร้อยทำไมคือที่นี่ชามละสี่สิบบาทอะมันดีมาก แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นความเคยชินของรสชาติที่กินมาตั้งแต่เด็กมันเลยอร่อย หรือว่ามันอร่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองกันค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดสวนหลวงคืออร่อยมากเราช่วยมาบอกด้วยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย